ทำเอาแฟนคลับของสาวโอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss World สองพันยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทยออกอาการเดือดจัดครับ เมื่อมีหนุ่มสุดเฟียสคนหนึ่งออกมาโพสต์ตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวของโอปอลซึ่งก็มีทางด้านของฟิล์มมิสทิฟฟานี่มาตอบกลับแบบแซ่บๆ หลังจากนั้นบรรดาแฟนคลับของโอปอลแล้วก็หลายเพจนางงามเอาไปนำเสนอ จนล่าสุดครับเจ้าของต้นเรื่องเดือดจัดหลังโดนทัวร์ถล่มยับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับ โอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss World สองพันยี่สิบห้า มาร่วมงานกับทาง True Corporation ซึ่งเธอก็มาในชุดสีแดงที่เรียกว่าสวยสะกดสายตาทุกคนที่อยู่ในงาน และก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากมาย แต่ถึงจะมีคนชมครับ มันก็จะมีบางกลุ่มที่เรียกว่าเห็นใครดีไม่ได้ ต้องออกมาเหน็บ ต้องออกมาแซะให้ได้ซึ่งหนุ่มคนนี้เข้ามาตั้งกระทู้ถามในกลุ่ม Talk Miss Thailand โดยโพสต์รูปโอปอลพร้อมข้อความที่ว่าผิดไหมครับ ถ้าผมจำโอปอลในฐานะรอง สาม เอ็ม ยู มากกว่าคนมง Miss World หลังจากโพสต์ได้ไม่นานครับ ก็มีทางด้านของฟิล์มมิสทิฟฟานี่เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแบบไม่ตายไม่ว่าไม่ผิดค่ะ ถ้าคนเราฉลาดและมีความจำเท่ากันทุกคนหรือเหมือนกันทุกคนจะมีคนสอบได้ที่หนึ่งและจะมีคนขี้โง่เรียนซ้ำชั้นเหรอคะ อันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าหัวสมองคนเราไม่เหมือนกัน ควายกินหญ้ายังได้ไฟเบอร์ ขอบคุณค่ะ ขณะเดียวกันครับฟิล์มยังโพสต์เรื่องนี้ใน Facebook ของตัวเองด้วยว่าคุณไม่ผิด และเรื่องนี้ไม่ใช่พวกเราที่ผิด แต่ผิดที่ระบบการศึกษาของคนไทยที่ยังเพิ่มรอยหยักในหัวสมอง ให้คนเราสามารถมีความจำและเลือกที่จะจดจำรวมถึงการแยกแยะและการใช้เทคโนโลยีในการสร้างสรรค์องค์ความรู้ได้ วันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ไปเลือกตั้งกันนะคะ เลือกคนที่เขามีโอกาสในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไป เด็กไทยจะฉลาดขึ้น จะได้ไม่ต้อง ดานทางความคิดแบบที่ไม่สามารถสร้างกระบวนการทางความรู้เพื่อพัฒนาประเทศชาติไปสู่อนาคต หลังการออกมาโพสต์ หลังการออกมาคอมเมนต์ของฟิล์มมิสทิฟฟานี่นะครับ หลายเพจก็เอาไปเสนอครับ พร้อมกับมีรถทัวร์ขบวนใหญ่ มุ่งหน้าไปที่ต้นโพสต์จำนวนมาก จนล่าสุดครับ หนุ่มต้นเรื่องออกมาโพสต์แล้วว่าผมไม่รู้จักป้า พร้อมกับใส่ชื่อของฟิล์มไป แล้วก็บอกว่าคนนี้เป็นใคร ไปสืบมาคือกระเทยเลี้ยงนกแก้ว วงเล็บกระเทยไรเลี้ยงนกแก้ว เข้าเรื่องดีกว่าครับ คือเป็นอะไรมากไหมอ่ะ ทำไมต้องโมโหอะไรขนาดนั้นกับคำพูดของผม จำโอปอในฐานะรอง เอ็ม ยู มากกว่า Miss World ในโพสต์คือผมไม่ได้ด่าใครเลย แต่โดนทัวร์แฟนคลับโอปอถล่มหนักมาก ด่าแรงและหยาบคาย จนกระทั่งป้าธัญรัตน์เอาโพสต์ผมไปด่าทอต่อ ทำให้สารกระจายในวงกว้าง และหลายๆเพจก็เอาไปลงข่าวต่อ ซึ่งทำให้ผมโดนด่า เสียเสียหายหายแบบไม่สิ้นสุด ถ้าพวกคุณเป็นกลุ่มความหลากหลายทางเพศแล้ว กับเรื่องแค่นี้ไม่สามารถยอมรับความเห็นต่างได้ อย่าได้ไปเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมเรียกร้องความแตกต่างและความหลากหลายเลยครับเรียกร้องเก่งมากแต่ตัวเองยังไม่สามารถปฏิบัติได้เลยก่อนจะให้คนอื่นยอมรับเริ่มจากตัวเองก่อนครับหลังจากโพสต์ออกมาครับก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเขาก็คอมเมนต์ตามปกติเหมือนที่คุณคอมเมนต์คนอื่นนั่นแหละค่ะอีกคอมเมนต์บอกครับว่าเมื่อแสดงออกมาในที่สาธารณะก็ต้องยอมรับความเห็นที่แตกต่างของแต่ละฝ่ายในสังคมให้ได้ค่ะไม่เห็นจำเป็นต้องคิดเหมือนกันจะรอคนมาชมก็คงเป็นไปไม่ได้ถ้ากลัวการโดนทัวร์ลงก็ไม่ต้องออกมาทางโซเชียลค่ะเพราะมันเข้าถึงหมดอีกคอมเมนต์บอกว่าการกระทำของคุณคือการด้อยค่าคนอื่นครับสมควรที่จะโดนด่าคุณด้อยค่าโอปอซึ่งน้องสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในฐานะ Miss World ถูกด่าก็เหมาะสมแล้วนี่อีกคอมเมนต์บอกครับว่ามันก็ไม่ผิดหรอกที่คุณจำโอปอในฐานะรอง สาม เอ็ม ยู แต่คุณเลือกที่จะโพสต์ในที่สาธารณะและคนอีกหลายๆคนเขาก็สามารถคอมเมนต์ได้ขนาดคุณยังจำโอปอได้ในฐานะรอง สาม เอ็ม ยู คนอื่นเขาก็จำนางงามคนอื่นๆในฐานะรองรองและแพ้ๆอีกหลายๆคนเช่นกันไม่ใช่โพสต์แรกที่คุณโพสต์กึ่งแซะโอปอคนเขากินข้าวเนอะเขาคิดเองได้จะมาบอกว่าไม่เอ่ยชื่อไม่ได้ด่าคงไม่ใช่เพราะเจตนาคุณมันไม่ใช่อย่ามาแอ๊บทอแหลนะอีกคอมเมนต์บอกว่าเจตนาคุณมันไม่บริสุทธิ์อย่าแถคนปกติเขาต้องชื่นชมโอปอที่สร้างชื่อเสียงคว้ามงหนึ่ง Miss World มาได้สมศักดิ์ศรีเพราะมันลบภาพที่เวที MissUniverse ที่ควรได้ตำแหน่งที่ดีกว่านั้นแล้วก็เรียกคนอื่นว่าป้ากระเทยแก่เลี้ยงนกแก้วนั่นก็แสดงถึงสันดานเอาชนะจิกกัดเพราะโมโหที่เขาตำหนิ อย่างไรก็ตามครับภายหลังกลายเป็นประเด็นหนักและก็โดนทัวร์ถล่มยับล่าสุดก็พบว่าต้นเรื่องได้ออกมาโพสต์อีกครั้งโดยบอกว่าไม่ไหวจริงๆขอหายตัวไปสักพัก